ปึ๊บมา หนึ่งขวา10ซ้าย10ฟังไหมเนี่ยพร้อมไปปึ๊บ สองสามสี่ห้าเร็วๆหกเจ็ดแปดเก้า10เป็นไงหนักขาสบายไหม โอ้ยเดี๋ยวตอนถอดออกมันจะเร็วมาก
แล้วหนูจะเร็วกว่าเดิม
พร้อมเอาเตรียม
หนูติดใจ
อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งเออนี่แหละหนักๆเดี๋ยวเพิ่มให้อีกท่าละ10 โล เอาไหมพร้อมเอาด้วย คุณพ่อรับทราบแล้วเอาด้วย ไปปึ๊บหนึ่งสองเสียง ห้าเร็วๆหกเจ็ดแปดเก้าสิบ step พร้อมขวายาวครับ10 ครั้งไปปึ๊บเดินหน้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเร็วๆเจ็ดแปด เก้าสิบมาข้างนี้ ข้างนี้พร้อมเตรียม ปึ๊บไป หนึ่งสองสามสี่ห้าเร็วหกเจ็ดแปดเก้าสิบไม่เอื่อยจัง เฮ้ยแค่นี้เหนื่อยแค่นี้เหนื่อย แค่นี้เหนื่อยเช็คไว้แข็งแรงพร้อมเข้าใจไหมครับไปปึ๊บ อยู่กับที่ปึ๊บไป หนึ่งเร็วเสียง สี่ หกเจ็ด ไม่เอาไม่เอาไม่ชอบเตะดีๆเตะให้โดนอย่าไปเตะโดนอย่างอื่นปึ๊บไปปึ๊บ สามเร็วสี่ห้าหกให้โดนเจ็ดแปดเก้าสิบ พร้อม ไปปึ๊บ เร็วสองเร็วสามสี่ห้าหกเร็วเจ็ดแปดเก้าสิบ10 footwork ขายาว สู้ๆมา หนึ่งสองให้โดนสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป เตะตรงๆเลยลูกทำไมเอียงอะไร ตานี้ก็ได้มาพร้อม ไปไปมา หนึ่งสองเร็วสามเร็วสี่ห้าเสียงหกเจ็ดปิดการ เก้าสิบ เหนื่อย เหนื่อยกันก็ไปพักถ้าเหนื่อยก็พักก่อนพร้อม
ทิมอย่าไปยุ่งมันเตะไปเถอะอย่าไปสนใจมัน มันไม่เจ็บ
ได้แน่ช่างมันเดี๋ยวมันก็ไอ้นี่ดีขึ้น พร้อม เราแค่ไม่ชินไงใช่ไหม ไปฮึบมา สองสามเร็วสี่ห้าเสียงหกเจ็ดเสียง เจ็ด ไปฮึบเร็ว สองเร็วสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ไปขวายาวขวายาว
เอา
ขวายาวอย่ามางงแงเร็วมาไหม คอยังไม่ร้องเลยเราจะร้องได้ไง พร้อมเป็นฝาแฝดกันกันต้องเข้มแข็งดิเฮ้ยไปเร็วเฮ้ยไป1 2เสียง3 4เร็ว5 6เร็ว8 9 10
เอาเคลื่อนที่ดีขึ้นนี่
เห็นไหม
พอถอดแล้วดีขึ้นนี่
พอถอดปุ๊บดีขึ้นข้อดีของการใส่ คือต้องอดทนสินักกีฬาใช่ไหมครับอยู่ในสนามหนูโดนเตะหนูไปร้องยืนร้องแบบนี้ได้ไหม
เออมัน
คู่ต่อสู้หยุดให้หนูไหม ไม่หยุด พร้อมขาซ้าย ต้องเข้มแข็งหน่อยพร้อมไปเร็วซ้ายมา1 2 3เร็ว4 5เร็ว6 7 8 9 10
อืม
ไปเซตที่4ถอดแล้วต้องเตะให้ดีขึ้นถ้าเตะไม่ดีขึ้นกลับไปใส่ใหม่โอเคไหมเอาไหมลูกพร้อมไหนเมื่อกี้พูดเองว่าอยากเพิ่มอีกสัก10 โล
หนูไปโฟกัสทำไมลูกเออซ้อม
อ๋อเห็นไหมเรามัวแต่ไปห่วงมันไงจริงๆเราไม่คิดอะไรเราก็ใส่ได้ ไปเร็วฮึบ1 2เร็ว3 4 5 6 7 8 9 10 พร้อมเตรียม
อ้าว
ปึ๊บมาเร็ว1 2เร็ว3 4 5เสียงไม่มีเลย8 9 10โอเคเช็คไปขวา 3มา5เร็ว6ไม่ถึง7 8 9 10เตะให้ดูสิพร้อม ซ้ายกลับไป ฮึบ1 2เร็ว3 4เป็นการ6 6 7 8 8 9 10มาค่อยๆเกิดขึ้นครับ เรียกไรต่อไปเราฉาบนะ เราวอร์มเสร็จแล้วเหนื่อยไหม เหนื่อยก็ยืดเส้นหายใจลึกๆพร้อม เช็คครับคุณด้วยไป เตะขวาถอยก่อนนะเตะขวาวางขวาเตะปึ๊บเช็คเช็คก่อนเตะถอยปึ๊บ ให้เร็วเอาแค่นี้ก่อนขอเร็วๆเช็ค เตะปึ๊บ ปึ๊บ เตะดูดิ2เช็ค ปึ๊บ ช้ากลับไปใส่
อ่ะใส่
ข้างเนี่ย ได้ใส่2อันในข้างเดียวเอาไหม เอาถ่วงมันเลยไม่เอาใช่ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยใส่ขึ้นเขาโด พร้อมปึ๊บไปปึ๊บ เช็คให้เร็ววางให้เร็วนะปึ๊บ เอ็นนิดนึงเมื่อกี้ตอนถอยหนูงอตัวลูกเข้าใจไหมครับอย่างงอตัว หลังตรงเลยเอ็นสะโพกออกเล็กน้อยพร้อมเช็คเตะ วางวางปึ๊บถอย เอ็นออกเอ็นตัวนิดนึงใส่เอ็นเวลาเอ็นเตะเอ็นเตะประมาณนี้พร้อมเช็ค ปึ๊บ ให้เร็วดี ให้เร็วกว่านี้เสียงด้วยคู่ต่อสู้ไม่กลัวเลยเราไม่มีเสียงอ่ะปึ๊บ ให้เร็ว ช้าอยู่ ปึ๊บ เอาขึ้นแล้วช้า เร็วกว่านี้ ปึ๊บมาเร็ว ปึ๊บเสียง พร้อมเช็ค ปึ๊บ เร็วปึ๊บ เท่าไหร่แล้วเนี่ย พร้อมเช็ค ปึ๊บ เนี่ยเอาใหม่ครูยกเป้าอ่ะครูยกเป้าทีมต้องเตะเลยนะครับเตะเลยนะเอาใหม่พร้อมปึ๊บ อะไรปึ๊บ
เออเร็วขึ้น
เตะยาวๆ ถอยเตะให้เร็ว ปึ๊บให้เร็วดิเฮ้ยเร็วกว่านี้ดิ ยังใกล้อยู่ยังใกล้อยู่คู่ต่อสู้ตัวเล็กกว่าเราอย่าไปยืนชิดเขาเข้าใจไหมพอยืนชิดเขาอ่ะเดี๋ยวขาเราเห็นไหมครู เป็นไงอันนี้สมมติครูเป็นทีมครูตัวยาวใช่ไหมครับเราเจอคู่ต่อสู้ตัวเล็กเราไปชิดเขามากๆเป็นไง ขาเรายาวกว่า เตะไม่ได้ งั้นเราต้องรักษาระยะเราใช่ไหมครับพร้อมเช็คปึ๊บมา ให้เร็ว เห็นไหมเตะได้ไหม หนูต้องถอยให้มันพอดีพอดีกับตัวหนูดิพร้อมปึ๊บ ให้เร็วปึ๊บ ดี เท่าไหร่ครับ พร้อม ปึ๊บ อุ้ยเอาใหม่เอาใหม่ดึงกลับมาดึงกลับมาปึ๊บ เอาใหม่ช้าเดี๋ยวไปใส่สองอันเลยนะปึ๊บ พอบอกให้เตะเร็วที่เป่งเลยปึ๊บ ให้เร็วถอยให้เร็ว ปึ๊บ ดีอันเนี้ยชอบแบบเนี้ยปึ๊บ เช็คไว้เช็คไว้ครั้งหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ กลัวใส่ตลอดเลยทำไม แสดงว่ามันหนักมากใช่ไหมครับพร้อมอ่ะเตรียม เตะกาดครับ เดี๋ยว เตะ เฮ้ย นั่นแหละ เช็คไว้เช็คไว้เตะ ดี เยี่ยม
แม่พอใส่แล้วมันเร็วขึ้นนะ
ชอบแบบนี้แหละ
เออ
เห็นไหมข้อดีของมันเนี่ยพร้อม
ขาเร็วขึ้นเยอะเลยเนี่ย
เช็คฮึบ ฮึบ ดี
เห็นไหมใส่แล้วมันเร็วขึ้น
เช็คไว้เช็คไว้สาม ฮึบเฮ้ย โดนเป้าไหมฮึบ สี่ อ๋ออย่าหดตัวดิ อย่าติดอย่าพึ่ง ถอยขึ้นเตะ เตรียมฮึบ ฮึบ เยี่ยมสวยเก่งมากนี่ครับเยี่ยม ฮึบ นี่ โอ้เนี่ยเห็นไหมทีมทำได้ดี ฮึบมาฮึบ ให้เร็วดิเตะแล้วถอยให้เร็วปึ๊บ เท่าไหร่ครับ พร้อมเช็คโอ้โหห้า ฮึบ อย่างหนึ่งพร้อมฮึบ เอามาอีกครั้งหนึ่งอย่าช้าอย่าช้าเตะ เช็คไว้ โอเค ยืดตัวตรงถ้าเหนื่อย
ไม่เหนื่อยแล้วเนี่ยไปใส่หน่อยไปลูกทวงหน่อย
มันไม่เหนื่อยแล้วมั้งไปวิ่ง
หนูไป
ตั้งกี่รอบแล้วเนี่ย
ทวงหน่อยไปใส่รองเท้าได้ไหม
ใช่ไหม
ใส่รองเท้าได้รัดมันจริงๆไม่เจ็บหรอกป้าเคยใส่แล้ว
ไหน กูเคยใส่มาก่อน
ไม่มี ไม่ได้เจ็บเลย
เคยใส่มาก่อนแล้วมัวจะไปเห็นอะไรติดขาเราเราก็มัวจะไปห่วงพะวง ใช่ไหม พร้อมเช็คเอาไปฉีกออกด้านข้างนะครับคู่ต่อสู้เตะมา step ไว้ step ไว้ก่อน step ไว้ก่อน อย่าถอยหลังให้ออกข้าง
เออ
ถูกต้องเช็คพร้อมคู่ต่อสู้เตะปึ๊บปั๊บปังแหมช้า เช็คไว้ก่อนปึ๊บเตะปั๊บอย่าถอยหลังเห็นไหมยังมีถอยหลังอยู่ ทำไมเดี๋ยวเราพลาดนิดเดียวออกสนามไหมครับ ออกใช่ไหมฉะนั้นกระโดดเข้ามามันกระโดดเข้ามาข้างใน ถูกต้อง
เออ
นั่นแหละเช็คไว้ พร้อมเช็ค ปึ๊บ ให้เร็ว พร้อม ปึ๊บ ดี ถ้าสมมุติคู่ต่อสู้ไม่ได้เปิดเกาะขนาดเนี้ย เราเอียงแค่เล็กน้อยพอเข้าใจไหมครับแล้วเราเตะปั้งเข้ามา ปั้งเกาะแต่ถ้าคู่ต่อสู้เปิดเยอะ เป็นไง นั่นแหละเราต้องดูด้วยพร้อมเช็คไว้เตรียม พร้อม ปึ๊บ เห็นไหมถอยเป็นไงครับจังหวะนี้มันถอยได้ไหม ไม่ได้เพราะมันจะออกสนามแล้วพร้อมเข้ามาเช็คเข้ามา ปึ๊บปั้งให้เร็ว เฮ้ย เช็คไว้ปึ๊บ ให้เร็วกว่านี้ ปึ๊บ ดึงแล้วเตะเลย step ปึ๊บดึงปั้งโอ้เสียงกระดูกลั่นเลย ปึ๊บให้เร็วพร้อมเช็ค ปั้ง อย่าออกอย่าออก step footwork มือปิดการ์ด ปึ๊บ ให้เร็วให้เร็วให้เร็วเช็ค ปึ๊บ นับด้วยเนี่ย พร้อม ฮึบ มือเช็คไว้ปิดเกาะไว้ปิดเกาะไว้ เจ็ดเช็คไว้ ฮึบให้เร็ว ดึงจังหวะดึงตัวออกยังช้าอยู่ลูกดึงปึ๊บขึ้นพร้อมฮึบ ทีระยะทีระยะปิดตัวด้วย เปลี่ยนข้าง พร้อม หนึ่ง ให้เร็ว กดเช็คไว้ ปึ๊บ ถูกต้องเกาะเปิดระดับไหนเตะระดับนั้นถ้าเขาไปเยอะเราก็เฉียงไปเยอะพร้อมเช็คไว้ดิ ปึ๊บ ถอยแล้วดึงให้เร็วดิเตะให้เร็วดิ สามใช่ไหมปึ๊บ เช็คระยะบอกแล้วเช็คระยะอย่าใกล้ไปเราต้องรักษาตัวเองอย่าให้เขา เข้ามาพร้อมปึ๊บ มันจะได้พอดีกับเท้าตัวเองนับด้วยเสียงดังๆหน่อยเวลาเตะ ปึ๊บ เสียงเอียบไปก็ได้นะขนาดเตะพร้อม เช็ค ปึ๊บ ฉากก่อนแล้วให้เตะไม่ใช่ พร้อมกัน ฉากกระโดดฉากพร้อมปึ๊บ นั่นแหละจากปุ๊บเท้าวางขึ้นเลย ปึ๊บ มีการ ไม่สะบัดเท้า โอเคเอาไปดื่มน้ำก่อนไป
ไม่